ทะเล ท่องเที่ยวทะเลของแท้ เช้าแสมสาร บ่าย หาดแม่รำพัน หาดแม่รำพันนี้เงียบสนิท ไม่มีคน มีอยู่นู่นกกไกลๆนู่นนะครับ หาดแม่รำพันทะเล บอกได้เลยน่าตกชิงดิวมาก แล้วก็บรรยากาศน่านอนมาก มันเป็นบรรยากาศที่น่าง่วงนอนมาก ท่องเที่ยว วันนี้ท่องเที่ยวนะครับลุงเลมาท่องเที่ยว โอ้ ดูบรรยากาศ โอ้โห มีแต่นกพิราบที่สำคัญ สั่งข้าวมาอร่อยมากเลยครับเป็นข้าวผัดกระเทียมกุ้ง ที่สำคัญคือข้าวผัดกระเทียมกุ้งข้าวไม่สุก <laughs> กินไปได้แค่ ครึ่งจานนู่น <laughs> อร่อยมากครับผม มาถึงแล้วหาดระยอง หน้ารีสอร์ทอะไรนะเคียงทะเลเนี่ย โอ้แจ๋ว แจ๋วจริงบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เสียอย่างเดียวข้าวไม่สุก <laughs> ขายไม่แพงจานละ70 บาท <laughs> นี่ ชัยนาทไม่มีนกพิราบให้ดู เราต้องมาดูนกพิราบที่ อะไรนะ หาดแม่ลำพึง แม่ลำพันหาดอะไรนะแม่ลำพึงใช่ไหม เออเนี่ยนกพิราบหาดแม่ลำพึง โอ้บรรยากาศดีเนอะ โอ้บรรยากาศเหมาะแก่การนั่งหลับ นะ บรรยากาศน่าหลับน่านอน ลมเย็นสบาย สงสัยต้องกลับไปนอนที่แสมสารต่อ <laughs>